พื่อน วันนี้ gauyssoraya มีนิทานเรื่องเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเคยรู้สึกโกรธรู้สึกน้อยใจใครสักคนที่มาว่าเราบ้างไหมคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อนิทานตะปูค่ะ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ในวันหนึ่งพ่อสังเกตหน้าลูกชายของเขาที่แบบทำสีหน้าท่าทางบึ้งตึงโมโหใครมาประมาณนี้ พ่อก็ถามว่าไหนๆมานี่ซิมาคุยกันก่อน ไปโกรธอะไรใครมา เอาตะปูเนี่ยไปหนึ่งถุงนะ โกรธใคร โมโหใคร ไม่พอใจใคร ไปตอกหลังบ้านเลย ไปที่รั้วหลังบ้านเลย ตอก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 เข้าไป ลูกชายคนนั้นตอกไปทั้งหมดประมาณ30กว่าตัวค่ะ ก็พอดีว่าพอตอกเสร็จเขาก็กลับมา วันไหนที่เขาโกรธเขาก็จะเอาตะปูเนี่ยไปตอก ไปตอก ไปตอกจนมันหมด แต่เขาก็มาคิดอีกทีว่า สู้แบบว่าเราควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สามารถจะคือมันจะง่ายกว่าไหมในการที่ต้องเอาตะปูกับไอ้ค้อนเนี่ยค่ะไปตอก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 หลังบ้าน พอเขาคิดได้ใช่ไหมคะว่าการควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดละ เขาก็มั่นใจเขาก็กลับไปหาพ่อของเขาก็บอกพ่อพ่อเนี่ยเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะ พ่อบอกไม่เชื่อหรอก เอาอย่างนี้ถ้ารู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ วันไหนอารมณ์ควบคุมได้แล้วไปถอนตะปูมา เอาค้อนไปถอนตะปูมา ท้ายสุดลูกชายก็ไปถอนตะปูหมดจนหมดเลยนะคะ พอหมดแล้วเขาก็บอกว่าพ่อถอนออกหมดแล้วนะตะปูพวกนั้นน่ะ พ่อก็บอกไปพาไปดูหลังบ้าน เห็นอะไรไหม ลูกชายก็บอกว่าเห็นรอยของตะปูที่มันตอกเข้าไปในไม้นะคะ มันเป็นรอยๆอยู่ พ่อก็บอกว่าเนี่ย ก็จะสอนนะว่าการที่เราพูดอะไรออกไปโดยที่เราไม่คิดมาก่อน พูดไปแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียใจ โกรธ ไม่พอใจเรา นั่นก็เป็นเพราะคำพูดของเราที่พูดออกไป ดังนั้นอยากจะสรุปว่าเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยให้เราคิดก่อนพูดนะคะ อย่าพูดก่อนคิด เพราะถ้าพูดออกไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นั่นเองค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดติดตาม กดหัวใจ กดเม้นเข้ามาว่าเคยพูดอะไรไม่ดีกับใครออกไปไหม เคยตอบมาไม่เคยก็ตอบมานะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยถ้าดีแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ